ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาสุ่มหัวขาวกันนะคะ มีของเข้ามาใหม่นะ มีหัวขาวหัวน้ำตาลแล้วก็หูแมวนะคะ แต่ว่าหูแมวเรามีแล้วนะ สิ่งที่อยากได้วันนี้คือ หัวขาวค่ะ เราก็เลยมาละลายเกลือกันที่ตู้ Lucky Royal Gold นะคะ ก็ละลายไปสิบใบนะ แล้วก็แต่งตัวเป็นอดัมนะคะ เป็นชุดเริ่มต้นนะ ปลดล็อก skin อย่างอื่นออกหมดเลยนะ แล้วก็จะมาสุ่มกันนะคะ ตอนแรกเราก็แบบว่ามากดกดดูนะว่ามีอะไรบ้าง แต่ตัวนี้เราคือมีแล้วนะคะ หูแมวนะ เราก็เหลือหัวขาวที่เราอยากได้นะคะ หัวน้ำตาลเราไม่อยากได้นะ เราอยากได้หัวขาวนะคะ คือ มันเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นอะเออนานๆมาทีนะคะ ก็ไม่รู้จะหมดไปเท่าไหร่ เพราะว่าเห็นคนอื่นหมดกันไปเยอะนะคะ เราก็จะมาลองสุ่มกัน ตอนนี้เรามีเพชรอยู่หกร้อยนะ เราก็มากดลองสุ่มกันที่ ห้าร้อยเพชรนะคะ ไปลองกันเลย อันนี้ห้าร้อยเพชรมันก็จะมีส่วนลดร้อยหนึ่งก็จะเป็นสี่ร้อยเพชรนะคะ ก็จะได้ประมาณยี่สิบกล่องค่ะ ก็มาลุ้นกันนะว่าจะออกไหม หรือว่าจะได้แลก ถ้าได้แลกก็ต้องใช้ตั้งตั้งร้อยเหรียญอืม ซึ่งมันก็เยอะนะคะ ก็มาลุ้นกันค่ะ อันนี้ตื่นเต้นมากเลยนะ ไม่รู้จะได้ไหม ตอนแรกเปิดออกมา ก็แบบว่า เฮ้ย มันได้แต่โทเค็นนะทุกคนดู แล้วก็ เฮ้ย มีสุดยอดด้วย ลุ้นลุ้นลุ้นจะเป็นไร เฮ้ย ได้แค่เสื้อนะทุกคน ก็เลยลองกด กด กด เฮ้ย ได้หัวขาว ช่วงนี้ได้ของที่อยากได้ตลอดเลยอะ่ะ เออ รอบก่อนก็รองเท้าหมีสีเหลืองก็คือกดแล้วก็ได้เลยนะคะ รอบนี้ก็หัวขาวอีกก็เลยแบบ เฮ้ยดีใจมากๆเลย คือ
Somewhere.
ถือว่าหมดไปน้อยมากเลยทุกคน
Someday.
ตอนแรกนึกว่าจะหมดไปเยอะกว่านี้ ก็เลยมาลองเปลี่ยนแต่งตัวดูนะคะ อันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนหัวเปลี่ยนชุดกัน แล้วก็จะลองไปซูมดูหน้าตัวเองในโซนนะคะ เพราะว่าเห็นคนอื่นใส่มันก็น่ารักดีนะ ก็เลยเปลี่ยนจะเข้าโซนเตรียมตัวเข้าโซนแล้วนะ เนี่ยพอเข้าโซนมาแล้วเราก็ ระหว่างที่เรากำลังดูทรงผมของเราอยู่นะคะ ทรงผมใหม่นะ เนี่ยเป็นไงทุกคน ตื่นเต้นเหมือนเราไหมเราตื่นเต้นมากเลย เพราะว่า นานๆมาที แล้วรอบเรามาไม่ทันรอบก่อนอะที่เขามี เราเพิ่งมาทันรอบนี้นะคะ ก็เลยเนี่ยมาดูผมตัวเองแบบซูมใกล้ๆนะคะ เพราะว่าอยู่หน้าล็อบบี้มันก็ไม่ค่อยเห็นชัดนะ ก็เลยมาในโซน ก็เลยมาเจอน้องๆสามคนนี้นะคะ มาวิ่งมาหานะ มาให้ใจเราเราก็เลยให้ใจกลับนะคะ เนี่ยน้องๆน่ารักมากเลย คือพอเราลงไปแป๊บนึงน้องก็วิ่งมาหากันเลยทั้งสามคนนะคะ น้องก็เลยแอดเพื่อนมาเราก็เลยรับเพื่อนไปทั้งสามคนนะคะ แล้วน้องก็เลยบอกว่าออกออกออกไปเจอกันหน้าล็อบบี้ เนี่ยเป็นใครบ้างมารายงานตัวกันหน่อยนะ น้องๆน่ารักมากๆเลย แต่ยังไม่ได้เล่นกันนะ แค่มาเจอกันหน้าล็อบบี้กันเฉยๆ ไว้ค่อยเล่นกันวันหลังนะคะ ก็ชื่ออะไรก็มาแนะนำตัวกันได้นะคะ
We all deserve the truth.
นี่ นี่ก็เป็นทรงผมแล้วก็ชุดที่เราได้ครบเซตที่อยากได้ อันนี้คือของที่เราอยากได้หมดเลยนะ คือ ตอนนี้เรามีหมดแล้วอะ
We all deserve the truth.
หูกระต่ายก็อยากได้ก็มีแล้ว ก็ดีใจมากๆเลย ต่อไปก็เป็นการอวดเพื่อนค่ะ
We all deserve the truth.
เมื่อได้แล้วมันก็จะมีแบบว่าอยากอวดเพื่อน เนี่ยแล้วก็มาอวดเพื่อนกันค่ะ
อุ้ยน่ารัก
อืม ก็เขินแหละ นานๆทีจะชม โอเค เราก็เหลือโทเค็นอีก สามสิบสาม อันนะคะ ก็ไม่รู้จะแลกอะไรแล้ว ก็ไม่อยากสุ่มต่อด้วย เราก็เลยมาแลกชิ้นส่วนตัวละครกันจนหมดเลยนะคะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ โอเค หมดแล้วค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ก็วันนี้ก็ดีใจสุดๆไปเลย ดีใจกว่าขึ้นแรงแดงอีก <laughs> บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับทุกคน